ว้ายขอโทษค่ะ
โอเค พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมยังคะพร้อมแล้วบอกนะ แสงได้ปะ ค่ะโอเค5 4 3 2ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองก่อน
ะ
หนึ่งสองสาม Not a minor player.
What's up your name?
What's up, we're Nam.
อ่า แนะนำตัวเองทีละคน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูไมแนมนะคะ
สวัสดีค่ะ แพมมี่แนมนะคะ
สวัสดีค่ะซาร่าแนมค่ะ
สวัสดีค่ะ นิตาแนมค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก ๆ อยู่แล้ววันเดบิวต์เนาะ
เออก็ตื่นเต้นมากๆเราจะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ค่อนข้างตื่นเต้น
ตอน
พวกหนู
ค่ะ
อยู่ข้างเวทีแบบ
อาจจะแบบเต้นรัวๆบนเวที แต่ว่าในใจพวกหนูคือแบบตุ๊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 บเลยค่ะ
เออ
ตอนอยู่ข้างเวทีก่อนจะโชว์คือแบบ
ใช่
ต้องจับมือกันทำสมาธิอะ
ใช่คือก่อนที่เราจะโชว์ก็คือเขาเปิด MV ใช่ไหมพวกหนูก็พยายามตั้งสติไม่แบบ
ใช
ไม่เลิ่กลักไม่
่
ไม่เลิกลัก
ใช
อะไรก็พยายามรวบรวมสติก็หวังว่าโชว์จะออกมาถูกใจทุกคนค่ะ
่ ค่ะ
ทีนี้เตรียมตัวเตรียมพร้อมกันมายังไงบ้างก่อนที่จะแบบมาโชว์มาเดบิวต์ครั้งแรกในวันนี้
ค่ะก็ซ้อมค่ะซ้อมกันเยอะมากๆทั้งร้องทั้งเต้นทั้งออกกำลังกาย
ใช่
facial ทุกอย่างแล้วก็ซ้อมกันแล้วก็สนับสนุนกันและกันค่ะก็ต้องขอบคุณคุณครูพี่ๆทีมงานนะคะแล้วก็ทุกๆฝ่ายที่ทำให้เกิดเพลงนี้ค่ะ
อ่ะแต่ละคนเป็นยังไงบ้างอ่ะเตรียมตัวเตรียมพร้อมวันนี้เพื่อวันนี้
หนูส่วนใหญ่รู้สึกว่าจะไปโฟกัสกับการเต้นแล้วก็การร้อง
อ่า
เพราะว่าแบบเราก็อยากโชว์ว่าเราแบบตั้งใจทำอะไรกันอยู่
ค่ะ
facial ก็สำคัญหนูต้องฝึกแบบ facial หน้ากระจกอะ
เออ
เพราะว่าหนูอยากให้มันออกมาดูดี ใช่เพื่อ
อืม
ทุกคนที่รอฟัง
ใช่ พวกหนูแบบซ้อมทุกวันเลยค่ะ แบบตั้งใจมากๆเพื่อที่จะเอาโชว์ที่ดีที่สุดมาให้ทุกคนได้เห็นค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะพวกหนูแบบว่าก่อนจะขึ้นก็คือนั่งทำสมาธิหลับตากันอยู่จับมือแบบ
จริง
ทำทุกอย่างที่ทำได้
ให้กำลังใจ ใช่
ใช่ก็พยายามค่ะเราก็ซ้อมกันจริงๆเหมือนที่แพมมี่บอกเราซ้อมกันทุกวันทั้งที่เราเจอกันเราอยู่บ้านเราก็ซ้อมกันมีอะไรเราก็ทักหากันตลอดก็เพื่อให้มันเป็นกรุ๊ปอะเนอะเราก็รักกันกลมกลืนแล้วก็หวังว่าผลงานก็อย่างที่บอกหวังว่าผลงานจะถูกใจทุกคนเพราะเราก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะคะไป
ใช่
แบบนั่นแหละทำให้ผลงานมันออกมาดี
นอกจาก stage แรกเห็นบอกว่าวันนี้ก็มีประกาศชื่อแฟนแฟนคลับ
ใช่ค่ะ
ใช
ด้อมแฟนคลับด้วย
่
อ่าใช่นะคะด้อมของพวกเราแอม
M Nation
แอม
เนชั่น
แอมเนชั่น
เนชั่นค่ะ
มาจากอะไรอธิบายอีกที
มาจากคำว่า amplifier ซึ่งแปลว่าแบบทำให้มันดังขึ้นทำให้มันแบบ
ใช่
ไปไกลขึ้นอย่างนี้ แล้วก็คำว่า nation ก็คือแบบชาว
ใช่นะคะก็คือทั่วโลกได้เลย
ผู้ชาว ทั่วทั่วไปใช่
เออ
every nation ได้เลย
ก็เป็นแบบรวมกันแล้วก็เป็นคนที่ทำให้พวกเราไปได้ไกลขึ้นแบบคอย support เราทำให้เราได้ไปไกลขึ้นค่ะ
ใช่ ใช่ก็คิดว่าวันนี้น่าจะมีคนเข้าด้อมแอมเนชั่นกันหรือเปล่าก็ต้องไป
ก็จะ ใช่ ใช
อุ้ย
รอ่ดู
หวังว่านะคะจะมีชาวแอมเนชั่นมา
ใช
M เน M
อยู่พว
่
เน
เอ
L M
แอมเน
แอมเนแอม
N
แอมเน
เน
แอมเน่ช้อนให้แหละ
อุ้ย
อันนี้พูดถึงซิงเกิลแรกก่อน มันเป็นสไตล์ไหนแนวไหนอะไรยังไงบ้างเล่าให้แฟนๆได้ฟังหน่อย
อืม ก็ค่ะเพลงของเรานะคะกาก้าโดยรวมๆแล้วน่าจะเป็นแบบ fierce fierce เท่ๆเนาะซึ่งคอนเซปต์หลักของเพลงก็คือเป็น easy to dance hard to love ก็จะเป็นประมาณว่าถ้าชีวิตมันยาก
ยาก
ถ้าแบบรักมันยาก เราก็มาเต้นดีกว่า มันง่ายกว่าเยอะเลยเนาะสำหรับพวกเราแบบการเต้นอะไร
เออ ใช่แล้วก็
ถ้าเศร้าก็เต้น เกิดอะไรขึ้นก็เต้น
เออ
เต้นค่ะ
การเต้นมันแบบเยียวยาจิตใจทุกอย่างทำให้เรา
ใช
ใช
แบบมีค่วามสุขอย่างนี้
่ ชาว
ใช่
ค่ะ
แอมเนชั่นถ้าเครียดก็มาเต้นเพลงกากาได้นะคะ
มาเต้น เต้นเพลงนี้
ใช่ค่ะ
พูดถึงผู้แต่งหน่อยค่อนข้างฮือฮามาก
ใช่ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ได้บอกไปเรียบร้อยแล้วเนอะผู้แต่งของเพลงนี้นะคะ ก็คือ PDJ หรือว่าพี่จิตรประภาสค่ะ
จี
ก็พวกเราแนมก็ขอขอบคุณพี่จิตรมากๆนะคะ ที่ได้แต่งเพลงเลิศๆของเรานะคะ เป็นเพลงเดบิวต์เลยก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
ใช่
ค่ะทีนี้พูดถึงตอนที่เมื่อวานนี้ที่เปิดมา มันตื่นเต้นไหมคะมันค่อนข้างฮือฮาแบบแฟนๆอะไรเงี้ยแบบสั้นแต่ว่าแบบ
อ๋อ visual film ใช่ไหม
โอ้ดู
อ่า
คะ
อ่าค่ะ
visual
ของแต่ละคนมันมี story นี่
เออ ของแต่ละคนมี story
สั้นแต่มัน
เดี๋ยวเราจะให้ทีละคนเล่าเลยโอเค
โอเคเดี๋ยวหนูจะเล่าของหนูก่อน story ของหนูคือ หนูอยู่ในรถแล้วเหมือนทะเลาะกับแฟน
อ่า
อืม
แล้วเขาก็ทะเลาะกันแล้วก็ โอ๊ยทำไมความรักมันยากจัง แบบทำไมต้องมาเถียงกันด้วย
เออ
งั้นเราลงไปเต้นดีกว่า
อ่า
ของหนูเป็นแบบนี้
อ่า
ของหนูนะคะก็คือแบบกำลังจะไปกินข้าวนัดเขาไว้แต่ว่าเขาไม่มา ก็เลยมี waiter เขามาเก็บจานไปแล้วเราก็แบบ
waiter
ฮะช่างมันเถอะเขาไม่มาแล้วก็เลยลุกขึ้นไปเต้นบนโต๊ะเลยค่ะแบบไม่มาใช่
เต้นบนโต๊ะ
บนโต๊ะเลยนะ
ไหมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันเต้น
เออ อาหารที่เหลือเอามาให้เขากินก็ได้นะ
<laughs>
โอเคค่ะก็ของหนู Visual Film จะเป็นประมาณว่าหนูนั่งอยู่ที่กองกับเพื่อนหนูนิตาใช่ไหมแล้วนิตาก็เดินมาบอกว่าเนี่ย
เพิ่มเพิ่มเสียง
แฟนเธออ่ะเหมือนจะ
เสียง
เพิ่ม
นอกใจ
นิดนึง
เสียง
เหมือนแฟนเธออ่ะจะนอกใจแล้วนี่ก็เศร้าไงแต่ว่าเศร้าแอบแอบไม่ได้เศร้าจริงก็หันกล้องเอ๊ะแล้วก็ไปเต้น
แฟนนอกใจ แล้วก็เต้น เออ
ใช่
ใช่ส่วนของหนูนะคะก็จะเป็น เข้าห้องบำบัดค่ะใช่เราเป็นแบบ เด็กที่มีปัญหาทางจิตใจเพราะมีคนมาหักอกเราเราก็เศร้า ก็เลยถามคุณพี่หมอนะคะพี่หมอก็บอกว่าไม่มีทางแก้เราก็เลยเศร้าอยู่ประมาณแบบ 0.5 วิแล้วก็ลุกขึ้นมาเต้นนะคะเพราะว่าเต้นเยียวยาได้ทุกอย่าง
เต้น
ใช่
เป็นยังไงบ้าง feedback จากออนไลน์แล้วก็มาเห็นวันนี้ค่ะ
อย่างแรกคือทุกคนบอกว่า ไม่กล้าตามเพราะกลัวโดนตบ
เออไม่ตบนะ
<laughs> จะ
ตลก
คะไม่
ขอ
ขอ
ตบนะคะ
แก้เลยพวกหนูไม่ตบ
แก้ค่ะพวกหนูไม่ตบนะ
เออ
เออ
คะชีวิตจริงคือแบบ friendly มากๆเลยค่ะ
หน่อมแนมหน่อมแนมตามดวงหน่อมแนมตามดวง
นำแนวไม่ตบไม่ตบ
ไม่ตบ
ใช
ไม่ตบ
ค่ะ
่
ค่ะเอาพูดถึงเร็วๆนี้อาจจะได้เห็นอะไรพวกเราใน step ไหนบ้าง
เร็วๆนี้เราก็จะมีปล่อยเพลงมาเรื่อยๆค่ะ ให้ทุกคนได้ติดตามทั้งปี
ใช่เราก็จะค่
ใช
อยปล่อยเพลงปล่อยผลงาน
แล้วก็ขึ้น stage
ใช
ใดๆ
่
เรื่อยๆเรื่อย
รายการก็อย่าลืมไปติดตามที่ namp_official_th นะคะ ทุกช่องทางเลย
แล้วก็อย่าลืมติดตาม XOXOentertainment ด้วยนะคะ
ใช
ค่ะ แล้วก็สามารถฟังเพลงเราได้ที่
่
Music Streaming ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ
ค่ะเพลงกากาค่ะทุกคน
โอเค
แต่ถ้าอยากดู MV ต้องเข้าไปใน YouTube XOXOentertainment ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่เลย
มีแบบ
หลายคนเลยไหม
MV นิดนึง
เอา MV อ่ะได้
เออ MV เราก็ปล่อยออกมาแล้ว
ปล่อยมาแล้ว
MV ปล่อยแล้ว
ใช่ MV ไป
เป็นไงนะคะ
ใช่ค่ะ
feedback ได้ดีไหม
feedback ค่อนข้างดีเลยนะคะ
ตอนนี้
เพราะว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากเลยค่ะ
ดีใช่
พวกเราแบบถ่ายงาน 24 ชั่วโมงรวดเลยค่ะ
MV นี้ใช้เวลาถ่าย 24 ชั่วโมง
MV นี้ถ่าย 24 ชั่วโมงรวดเลยค่ะ ก็พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆ
แต่ feedback โอเคนะคะ
feedback ดีเลยค่ะ
โดยรวม
feedback ค่อนข้างดี
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันเป็นอะไรใหม่ ๆ ด้วยแหละฉันว่า
อืมอืมอืม
ใช่
หนูว่าเป็นอะไรใหม่ๆแบบ CG
ใช่ใช่
วิธีการเล่าเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย
แบบพวกท่าเต้นก็จะแบบใหม่ๆหน่อย
ใช่ก็ต้องขอบคุณทางทีม
ใช่ค่ะ
Director Net นะคะ แล้วก็ท่าเก๋ๆจากพี่ทรายพี่แกมนะคะ
ใช่พี่แกมโม
พี่ตี้เคกับพี่แกมโม
ถ้าว่า ใช่ถ้าขาด บุคคลเหล่านี้ไป MV ก็อาจจะออกมาไม่สมบูรณ์เท่านี้
ใช่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆ ใช่
เอแค่นี้นะ โอเค ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
มาก ๆนะคะ
ทุกคนมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ข อบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายได้เลยนะทำค่ายเลย เออ ลงได้หรือเปล่า
ขอฝั่งนี้ค่ะ สายตานะคะ